ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไนะคะ วันนี้จะมารีวิวสิ่งนี้ให้ดูเลยค่ะ
รู้ไหมเอ่ยว่ามันคืออะไร
มันคือน้ำหอมญาญ่านั่นเองค่ะ นี่คือน้ำหอมญาญ่าจากแบรนด์ CUTE PRESS นะคะ
ทำไมถึงเรียกว่าน้ำหอมญาญ่า เพราะว่ายาย่าเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
น่ารักระดับน้องญาญ่านะคะ แปลว่าน้ำหอมเนี่ยจะต้องกลิ่นน่ารักกลิ่น cute แน่ๆนะคะ ซึ่งมัน cute จริงๆค่ะ ไอลองดมมาครบทุกกลิ่นแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะมารีวิวให้ดูกันว่า เฮ้ยกลิ่นไหนมันกลิ่นเป็นประมาณไหนเหมาะกับสาวที่มีสไตล์ยังไงกันนะ
แต่ก่อนที่จะไปเล่าเจาะลึกแต่ละกลิ่นนะคะ ขอเล่าให้ฟังก่อนว่านี่นะคะ มันเป็นน้ำหอมที่แบบมี inspiration มาจากดอกไม้
นี่เห็นไหมคะว่ากล่องของเขาทั้ง 3 อันเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบดอกไม้ดอกไม้ทั้งหมดเลย ซึ่งก็จะเป็นดอกไม้ที่แตกต่างกันออกไป
แต่คือเทปประทับใจมากๆเลยอะคือแบบดูดิลายมันสวยมากอะทุกกล่องคือกล่องมันแบบไม่ใช่กล่องกะโหลกกะลานะคะ เป็นกล่องที่มีลายสวยมากทั้ง 3 อันเลยนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่กล่องค่ะ ขวดของเขาเนี่ยก็ดูดีด้วยเขาจะมาเป็นขวดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซึ่งข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีลายใช่ปะแล้วขวดตัวนี้ก็จะเป็นใสๆ คือแบบมีความคิดมาแล้ว มีความสวยงามมากๆนะคะ สีชมพูสีส้มแล้วก็สีแดง โดยเขาจะมีน้ำหอม 2 แบบนะคะ คือเป็น Eau de Toilette แล้วก็เป็นโคโลนนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เคสจะมารีวิวให้ดูกันเนี่ย เป็นนี้เลยค่ะ Eau de Toilette ซึ่งไอ Eau de Toilette อันเนี้ยนะคะ มันก็จะทำให้กลิ่นเนี่ยติดทนกับผิวของเราค่อนข้างนานเลย เคยรู้สึกว่ามันก็แบบก็ทั้งวันนะที่กลิ่นอันนี้มันอยู่ไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะครึ่งเช้านี่คือแบบ
คุณจะตลบอบอวนไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์คือมันกลิ่นมันจะอยู่กับเราแบบเยอะมากๆนะคะกลิ่นแบบหอมมากจริงๆ ไม่ต้องกลัวว่าฉีดแล้วมันจะไม่หอม
ควรจะไม่ต้องฉีดเยอะนะไพขอบอกเลยว่ากลิ่นมันแบบหอมฟุ้งกระจายมากๆเคยรู้สึกว่าแบบ2ฟื้นนี่คือให้สุดแหละ ไม่ต้องฉีดไปมากกว่านี้แล้วนะคะ เพราะกลิ่นมันแบบ
ฟรุ้ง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 มากๆเลยนะคะ
สำหรับราคานะคะ ราคาขวดแบบนี้อยู่ที่ 499 บาทค่ะ
ราคาดีไม่ใช่เล่นนะคะ
และอย่างที่บอกไปนะคะ เขามีทั้งหมด 3 กลิ่น แต่ละกลิ่นเป็นยังไงกันบ้าง เหมาะกับสาวๆแบบไหน ไปดูกันได้เลยค่ะ เริ่มในกลิ่นแรกกลิ่นนี้นะคะ นี่คือกลิ่นที่ชื่อว่า Juliet Rose Eau de Toilette นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเป็นกลิ่นที่บอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่แบบหอมละมุนฟรุ้งฟริ้งมากๆ เหมาะกับสาวๆที่มีความแบบ
น่ารักดูน่าทะนุถนอมดูแบบบอบบางอ่อนหวานจุมุกจิมิกจุงเบยนะคะ
เขาบอกว่ามันจะเป็นกลิ่นหอมที่ให้ความอ่อนโยนน่าทะนุถนอมเหมือนกลีบกุหลาบนั่นเองค่ะ โดยไอรู้สึกนะคะว่ากลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นแบบน่าทะนุถนอมจริงๆอ่ะ เป็นกลิ่นดูแบบดูสีชมพูอ่ะ มันแบบชมพูชมพูเป็นผู้หญิงสีชมพูนะคะ และเขาก็บอกนะคะมันจะมีกลิ่นความสดชื่นของ cassis ซึ่ง cassis เนี่ยคืออะไรไอก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่แบบมันไม่ได้หวานจนแบบเลี่ยนอ่ะ มันจะเป็นกลิ่นที่แบบมีความแบบสดชื่น มีความแบบ fresh ขึ้นมา
ถ้าไอเปรียบเทียบนะคะ รู้สึกว่ามันเป็น Dior Blooming อ่ะ คือมันแบบมีความคล้ายกันมาก ฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวดูเป็นคุณหนูคุณหนูไปเลยค่ะกลิ่นเนี้ยนะ
สรุปง่ายๆคือเหมาะกับสาวที่ดูอ่อนหวานฟรุ้งฟริ้งหรือว่าอยากให้ลุคอ่อนหวานฟรุ้งฟริ้งหรือว่าวันนี้แต่งตัวอ่อนหวานฟรุ้งฟริ้งก็กลิ่นนี้เลยนะคะ กลิ่นที่ 2 คือกลิ่นนี้เลยค่ะนะคะ ชื่อกลิ่นว่า Daisy Star นั่ นั่นเองค่ะ จากชื่อนะคะก็ตามมาเลยค่ะนี่ค่ะเป็นกลิ่นที่ได้ inspiration มาจากดอกเดซี่นั่นเองนะคะ ก็จะเหมาะกับสาวที่มีความเปรี้ยวซ่ากากันน่ารักกุ๊กกิ๊กร่าเริงบันเทิงใจนะคะ ตัวแทนของเขาก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่านี่เนี่ยเป็นกลิ่นที่ยายชอบมากที่สุดนะคะ
เพราะมันแบบไม่หวานมากจนเกินไป ไม่ดูเซ็กซี่จนเกินเหตุ แล้วเป็นกลิ่นที่แบบมีความน่ารักอะ
ซึ่งแบบมันใช่ไง มันแบบมีความสดใสร่าเริงเหมาะกับเรามากๆนะคะ ซึ่งกลิ่นหลักๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นเกรปฟรุตค่ะ แต่ว่าผสมผสานความหวานของวานิลาแล้วก็กลิ่นมัสเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นกลิ่นที่แบบ มีความแบบสดชื่นนำมาก่อน แต่ว่ายังคงมีความหวานอะไรอย่างนี้อยู่ตามท้ายๆด้วยนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบหอมหวานสดชื่นมีชีวิตชีวา คนที่อยู่ใกล้ๆจะรู้สึกแบบสดชื่นแจ่มใสไปด้วยเลยนะคะ นี่คือจะขอบอกว่าชอบกลิ่นนี้ก่อนที่จะได้อ่านคำบรรยายและสรรพคุณนะ <laughs> แบบ
มันแบบมีความ icepadie มากๆ มีความแบบสีสันสดใสอย่างนี้นะคะ
กล่องเกิดของเขาเนี่ยก็จะมีความแบบเป็นดอกเดซ่งเดซี่ใช้สีส้มที่เราชอบอีกต่างหากคือแบบใช่เลยกลิ่นสุดท้ายสีแดงแบบนี้นะคะนี่เนี่ยชื่อว่ากลิ่น Cara Lily ค่ะ อันนี้เนี่ยค่ะจะมีความมีเสน่ห์น่าค้นหาสไตล์ดอกลิลลี่คือจะเพิ่มระดับความเป็นสาวจากการ L L L สองสีอันแรกเนี่ยเป็นความที่แบบมีความ glam มากยิ่งขึ้นดูเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหาลึกลับมีเสน่ห์อะไรอย่างนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ
มันจะเป็นความแบบมีความแบบเซ็กซี่เบาๆ ดูเป็นสาวอะ
กลิ่นมันจะมีความดีลงไปอีกอะเหมือนมีความแบบสุขุมนุ่มลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ได้กลิ่นที่แบบปี๊ดปี๊ดปัดปาดนะคะ แต่ว่าก็ยังจะคงมีความหวานใสด้วยกลิ่นของราสเบอร์รี่มาผสมกับกลิ่นดอกลิลลี่บวกกับวานิลาบวกกับมัสมันก็จะรวมๆกันเป็นกลิ่นที่แบบ มีความแบบ ดูเป็นผู้หญิงเซ็กซี่ คือถ้าให้จำกัดความไม่ง่ายนะ มันก็จะมีความ glam กว่า มีความเซ็กซี่กว่า มีความดูแบบกูดูกว่านะคะ ก็เป็นกลิ่นที่แบบดูมีความเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ หรือว่าใครที่ชอบกลิ่นแบบหวานๆนวลๆแน่นๆน่ะ คือแบบกลิ่นนี้เลย คือใช่เลยนะคะ มีความหนักแน่นของกลิ่นแรกเขาก็จะมีเป็นดอกลิลลี่นะคะ สีสันเขาก็ใช้เป็นสีแดงให้มีความแบบเข้มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะ และนี่นะคะก็เป็นทั้งหมดของน้ำหอมรุ่นใหม่ล่าสุดจาก CUTE PRESS นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจกลิ่นไหนนะคะ ก็ลองไปดมกันได้ที่ช็อปของเขา แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีวางขายเรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นน้ำหอมที่ถูกและดีนะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงเลย แต่ว่ากลิ่นเนี่ยว่าหอมแล้วก็มีคุณภาพนะ ไม่ใช่กลิ่นหอมกะโหลกกะลา เป็นกลิ่นหอมที่แบบหอมแบบหอมจริงๆ 3กลิ่นมีความแตกต่างกัน ไม่ใช่แบบดมแล้วแบบเหมือนกันหมด ไม่เหมือนไม่เหมือน ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลองดูว่ากลิ่นไหนเป็นยังไงก็ลองไปดูได้ที่ช็อปนะคะ ถ้าเกิดชอบกลิ่นไหนก็ลองซื้อไปใช้กันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ไอก็ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ